โอ้ได้แล้วแปะมือเอามือหนีแปะ
มันเอาออกไม่ได
เอามือไปไกล้ๆ
ตัวละครเป็นไรหัวมันนะเนี่ย
โอ้
เห็นข้างหลังตัวเองแล้วอ่ะ ข้างหน้าเป็นไงบ้างเนี่ยตอนเนี้ย
โอ้
แปะคอหักครับพี่เดียว
แปะหันหน้ามาทางนี้ดิเฮ้ย
ไอ้แปะคอหักมันคอหักครับพี่
เปลี่ยนข้างเปลี่ยนมือ
มันหันไม่ได้มันหันไม่ได้
อุ้ยเปลี่ยนมืออีกข้างเปลี่ยนมืออีกข้างหนึ่ง
กลัวว่ะไอ้แปะคอหัก
เปลี่ยนมืออีกข้าง เปลี่ยนมาใช้อีกข้างดิแปะ
ได้ได้กลับมาเป็นคนปกติแล้วโอเค
ใช้มืออีกข้างใช้มืออีกข้าง
เป็นคนปกติแล้ว
ไม่โดน
นั่นแหละพี่แบบนั้นแหละนั่นแหละ
ไม่โดนปุ่ม
พี่เกียวเอาอีกอันหนึ่ง
เยี่ยมไปทำไมทำไมเออ
นี่โอเค เนี่ยมันต้องจับอย่างนี้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้แปะตาย
ไอ้แปะแตก
ไอ้แปะ ตาย
ไอ้แปะแตกไอ้แปะแตก
มีต้องจับแบบนี้ด้วยนะ
มันจะระเบิดแล้ว
พี่เจอกันแล้ว
ไปที่อื่น
มาดิแปะมาแล้ว
เอาเนี่ยเอา
อ๋อ
ขวานเอาไงขวานฮะ
สายสายสาย
ฮะ
อ๋อ เอ้ยพี่เยอะแปะตายแล้วพี่ไอ้แปะโดนแรงจะตายแล้ว
นั่นแหละ ตายมึง เย็น
โอ้ยกูโดนมีด
เอา
แปะตายแล้วพี่ฆ่าแล้ว
บาด กูโดนมีดบาด
เอา
โดนมีดบาด
สะดุดออกตาย
หยิบไม่ได้ว่ะ
กูโดนมีดบาดเอายืนทำอะไรครับคุณ
โอ้ยหยิบไม่ได้
สอนเขาหยิบอาวุธก่อนไอ้เหี้ย สองเล่มละเดี๋ยวก่อนคุณเพิ่งถือดาบได้ใครมาข้างหลังแล้ววะเนี่ย
มาดิ
ไอ้ กางเกงไหลนี่ไปหมด
เยี่ยม
พี่เมียช่วยด้วย
กูถือสองอัน
พี่ช่วย
โอ้ย
yes
ด้วย
เขาเรียกท่านี้ว่าสกอร์เปียนรวยด้วยต้องรอชน
เอาโดนมีดแทงตาย แทงหอกแทงตัวเองตาย
เกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น
โดนหอกแทงตาย
หอกพุ่งแทงตัวเอง
เอาล่ะสิ่งที่ต้องทำในโหมดนี้ก็คือเปิดกล่องหยิบระเบิดข้างในถอดสลักแล้วปาใส่เพื่อน ง่ายๆ
เอาว่ะแล้วดึงสลักยังไงเอาสลักหลุดเวน
โชคดีน้ำเงี้ยว
ทำไงโยนยังไง
ก็ค่อยๆจับกล่องสัมผัส รูปไล้ทำเบาๆคำๆเหมือนไอ้บุญเย็นนั่นแหละเดี๋ยวก็โดนระเบิดแตกตายเองแล้วนั่น ทำไมไม่หลุดสักเอ้ยหลุดแล้วสลักหลุดแล้วฮึบ
เอา not found
ไปฆ่าตัวเองตาย
ไม่เราเข้าห้องไม่ได้
อย่าด่าเฉย
ลอยออกนอกแบบเลย
หันจอ หันจอเออทำนั้นแหละพี่
อีกข้างเหมือนตะเบะไว้
เราจะหลุดเอง
อีกข้างเหมือนตะเบะไว้ เอาหลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้ว
หลุดแล้วพี่ปา
โยน
ใส่ปา
พี่
เรียบร้อย
ลาก่อน
โอ้โห
Yes อีกหนึ่งวินมาดูที่ฝั่งน้ำเงี้ยวครับตอนนี้พยายามหยิบระเบิดอยู่ระเบิดตอนนี้ที่ขับไปมุมกล่องทุกลูกเลย
มึงดูดิระเบิดแม่งอยู่ขอบ
เฮ้ยระเบิดไม่ได้เลย
ระเบิดแม่งอยู่ขอบทุกลูกเลย
ปลดปล่อยมาจากความทรมานเถอะ
กูจะหยิบยังไงวะเนี่ย
พี่ค่อยๆดิพี่ค่อยๆเคลียร์
อ้ อนวอนพี่หมูให้ปาระเบิดมาทางนี้
อ๋อได้
พี่สะบัดเมาส์ให้แรงกว่านี้พี่เกียวอุ้ยหลุดแล้วพี่หลุดแล้วพี่
ปา
เออ
ปา ปาใส่ไหนพี่
เอาอาแตก
เกียว
อ้าว
ขาดเลย แล้วนี่มีใครเคยปาโดนคนอื่นยังเนี่ยกลับมากันอีกแล้วกับการแข่งขันปาระเบิดแห่งชีวิตเกี้ยว
ได้
ไปลงทุนอีกแล้ว
<laughs> เอาวะ
เปลี่ยนข้างดีกว่า
สะบัดพี่เกียวสะบัด
ข้างซ้ายข้างซ้าย
สะบัดแรงๆ
ข้างซ้ายข้างซ้าย
สะบัดสะบัดพี่สะบัด
ข้างซ้าย
ประเด็นคือสองคนเนี่ยอยู่ฝั่ง
สะบัดเฮ้ยหลุดแล้วพี่
เฮ้ยมัน
ตรงข้ามกันพอดี
หลุดแล้วหลุดแล้วพี่ปา
ไป
ปา
ปาพี่
นั่นแหละสวยมาก
เออ เออสวย
เดี๋ยวกัน
โอ้ยสวยหลุดแล้วพี่หลุดแล้ว
เฮ้ยหลุดหลุดหลุดย้อนเนาะ
หลุดแล้วพี่ปาปาปา
โอ้ย
มา ระเบิดทุกคนแล้วทีนี้เสมอกันแล้ว
ใช่
<coughs> ไอ้สองคนตรงกลางอ่ะถ้าคนใดคนหนึ่งตายก็ตายทั้งคู่อ่ะ
ตะกี้หรือ เอาละ ไปก่อนละแปะหน้ามึงเลย
เอาไอ้เหี้ยวอะไร
โอ้
โคตรไวเลยเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น
บุญเย็นได้เอาเย็นเอาแล้วไงอะทีนี้เหลือสองคนทำไง
พี่เกียวพยายามเขย่าระเบิดอยู่นั่นอันนั้น
ของก็ปาใส่พี่ไง
อ๋อบุญเย็นอ๋อบุญเย็นฆ่าตัวเองเหรอ
เขย่าลูกเขย่าเขย่าฆ่ามันฆ่ามัน
มันระเบิดมันหลุดมือ
ว่า โอ้เราความตายเหรอเนี่ยเอา
ฆ่ามัน สลักหลุดยังวะนั่นน่ะ
ยังไง ยังไงหลุดแล้วหลุดแล้วระเบิดตัวเองระเบิดตัวเอง
เอาแตกคาหน้าตัวเองเลย
เย่ เย่
ดูปรมาจารย์ดูปรมาจารย์ดูปรมาจารย์ไอ้พวกหนู
เฮ้ยว่าค่ายแปะได้หนึ่ง เอ้าทำไมสกอร์ไม่ขึ้นวะเนี่ย
เมื่อกี้ฆ่าตัวตายมันหัก
เฮ้ยพี่เกียวหลุดแล้วพี่เกียวหลุดแล้ว
เฮ้ยสลักหลุดเอาไปหลุดหมดต้นมาตรงกูหมดเลย
โอ้โหไม่โดนใครเลย
ไอ้แฝตายคนเดียวโดนตัวเอง
แปมโดนใครวะ
สามลูกเลยอ่ะเนี่ยพยายามฆ่าใครทักคนอยู่เนี่ยแต่ ไม่มีสิทธิ์เลยไม่มีโอกาสเลยพวกนี้เอาล่ะเดี๋ยวคราวนี้จะระวังมัน
เอาละดังติ้งแล้วนะแล้วไปครับผมไปครับผม
ฝั่งนู้นฝั่งนู้น นั่นแหละเรียบร้อยหนึ่ง กูรอดกูรอด
ดังกิ้งครับดังกิ้ง
เอา
เอาเนี่ย
สลักหลุดเหมือนกันน้ำเยี่ยวเอาไป
ไอ้
yes
อะไรแฝงกันวะ
ตอนนี้แบบเล็งแปะแล้วกันนะเพราะแปะชนะตะกี้
เอ้ยเดี๋ยวก่อนคิดดีๆเล็งคนดีอย่างเงี้ยเดี๋ยวฟ้าฝนก็ลงโทษเรา
ลาก่อนแปะ
เอาของกูไป กาบ
โอ้ย
มันรอดได้ไงวะ
ไม่โดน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 
นั่นแหละ
ไม่โดนโอ้ชนะครับผม
รอดได้ไงวะ
พี่หมูตายคามากเมื่อกี้กำลังนั่งอยู่เฉยๆแล้วฟุบลงไปเลยอ่ะเหมือนหลับจะจูหลับ ดูนะครับ11 คิว ภูมิใจว่ะ เฮ้ยระเบิดตกอ้าว
ภูมิใจเหรอแปะเดี๋ยวแป๊บนึง
เดี๋ยวรอมือเอามือปาระเบิดปามาดิปามาดิตบปามาดิตบออกปามาดิตบออกให้ดู
ไปแปะ
เอาปัด
ใจนักนะ
ปัดปัดปัด yes yes รอด
โดนแปะได้วะ
ทำไมระเบิดมันโดนกู
แปะได้ไงวะ
ฟอนฟิลเว้ย
เรียบร้อยเฮ้ยโอ้โหกูตายคนเดียววันนี้นะ
ไม่ใช่ตะกี้วัดโยนไปหายแปะไม่โดนได้ไงวะ
หลวงปู่เข้มโอเคเอาละ โอ้ระเบิดตกอีกแล้วไอ้เปรต
เอาแล้วแปะได้ยินเสียงไหม
หลวงปู่เข้ม
เอาไปแปะ
หลวงปู่เข้ม
มึงไม่
หลวงปู่เข้ม yes
ระเบิดตรงหน้ามึงเลยนะ นี่ไงระเบิดตรงหน้ามึงเลยอ้าวอ้าวแล้วคนนั้นเขย่าอยู่อ่ะ
เต่าขดองลูกพ่อเลี้ยว
เอาโดนหลอยหลังใครลอยหลัง
เสร็จปล่อยมือปล่อยมือไม่ใช่ปล่อยอะไรมือปล่อยผิดแปะมาแล้ว เอ้ยเอาสิเอาสิเย็น
ไอ้แปะมาจ่อไอ้แปะมาจ่อเลยบุญเย็นจริง ไปเรื่อย บุญเย็นจอดทำไมยังจอด ขับชน นี่อะไรขับชนเลยแปะยิงวะ
กระโดดตัวเองตาย
พี่เกียวยิงตัวเองตาย แปะหมุนอยู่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  ใครถึงก่อนได้ก่อนใครถึงก่อนได้ก่อน
เอาบุญเย็นจะถึงตูดแปะบุญเย็นถึงตูดแปะแล้ว
ยิงยิง
ยิงยิงยิง
ไปเลยเลยเลย
ถอยถอยเออนั่นแหละ เออ
เฮ้ย
โอ้ยง่อยขับรถถัง
ยิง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 
พี่ระวังซ้ายระวังซ้ายไอ้แปะระวังซ้ายระวัง เฮ้ย
ไม่ตาย
ระวังระวัง
ตายวะยิง
ระวังระวัง
เย้
ไม่แปะมาหลอนหลังเลยอะ
แปลกๆจี้ตูดพี่เลยอะพี่โอ
ไอ้แปะมันขับตามตูดกูมาตลอดเลยเหรอ
ใช่